สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีคลิปมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะครับ ว่าด้วยอคติทางปัญญาครับ ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า cognitive bias นะฮะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของอะไรนะเรียกว่าจิตวิทยานักลงทุนนะครับ ง่ายๆเนาะเป็นอคตินะฮะ ที่ผมชอบประเด็นนี้เพราะว่าเออมันเป็นสิ่งที่มาจากธรรมชาติเราเองครับ ธรรมชาติของความเป็นมนุษย์นะฮะ คือเรามีปัญญาครับ พอมีปัญญาแล้วปัญหาเกิดครับ เพราะว่าปัญญาก่อให้เกิดอคตินะฮะ ไอ้เรื่องนี้แหละ ไอ้ความเป็นธรรมชาติมนุษย์นี่แหละ ไอ้มีความมีปัญญาแหละทำให้เราผู้เป็นนักเทรดนั้นขาดทุนครับ ความฉลาดเฉลียวของความเป็นมนุษย์ทำให้เราขาดทุนนะครับ เหตุผลเพราะว่านี่ฮะ เราน่าจะเคยได้ยินเนาะ จะมีเซียนหุ้นบางคนบอกว่าแมสผิดเสมอนะฮะ แมสผิดเสมอ เพราะอะไรครับ เพราะว่าจากการอ้างอิงของคุณฟานทาฟนะครับ หนึ่งใน Market Wizard นะครับ เขาบอกว่าปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนสำเร็จนั้นประกอบด้วย สาม ส่วนนะครับ คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกินครึ่งเลยนะ เป็นเรื่องของจิตใจนักลงทุนครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการบริหารความเสี่ยง แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนครับ นักเทรดส่วนใหญ่นั้นจะให้ความสำคัญกับอะไรครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เท่านั้นเองครับ เขาคิดว่ารู้ สิบเปอร์เซ็นต์ คือรู้ทุกอย่างแล้ว แท้จริงไม่ใช่นะครับ นี่ครับเป็นไงฮะ เราเรียนเรื่องการเทรด เรียนเรื่อง price action เราเรียนเรื่อง risk management ครับ คือเราคิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละ แท้จริงแล้ว หาใช่ไหมนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เราเพิ่งเรียนไปได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดครับ ยังขาดเรื่องใหญ่เรื่องคือว่าอะไรครับ trading psychology ครับเนี่ยฮะสำคัญนะครับเรื่องนี้ ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวจากนี้ไปผมจะพยายามนำเสนอประเด็นนี้ให้มากขึ้นนะครับ ก็เคยนำเสนอแล้วแหละเพียงแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่มาจากประสบการณ์ตรงนะตัวเอง จากนี้ไปผมจะเอามาเป็นทฤษฎีครับมามาขยายความให้ท่านฟังแล้วกัน ทำไมต้องทำแบบนั้นนะ เหตุผลเพราะว่าผมมองงี้นะ คือการเทรดมันสะท้อนถึง ผมผมมองเออบอกว่า life is trading ครับ การใช้ชีวิตก็คือการเทรดประเภทหนึ่งครับ ถ้าเราเข้าใจการเทรดนั้น เราจะสามารถเข้าใจการใช้ชีวิตด้วย ผมมองงี้นะ ดังนั้นเนี่ย ประเด็นเนี้ยผมอยากจะมาขยายความแล้วก็ น่าจะรวบรวมให้เป็นหนังสือคุณอ่านในอนาคตต่อไปนะครับ แต่คงจะไม่ใช่ประเด็นว่า psychology จ๋านะ แต่จะเป็นเรื่องของการเอา ลักษณะของการสังเกตชีวิต ให้เราเข้าใจโดยการ พาดพิงถึงการเทรดนะทำให้นักเนี่ยผมอยากเชิญชวนนักเทรดให้ใช้ประโยชน์จาก เกมการเทรดเนี่ย ให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ อย่ามองเป็นแค่ว่าการเทรดนั้น มันเป็นเรื่องของการทำเงินไม่ใช่นะครับ เงิน เราเทรดเราได้เงินใช่ไหม เราควรที่จะได้ประสบการณ์ได้มุมมอง ที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้ดีขึ้นด้วย ผมเขียนซีเล่มนี้นะครับ สุดท้ายคืออะไรครับ เราต้องเป็นนักเทรดที่มีความสุขด้วยนะครับเนี่ยประเด็นเนี่ยผมจะต่อเนื่องไปจนกระทั่งสุดในเล่มนี้หมดครับ ขยายความ ที่เขียนเล่มนี้ให้มัน ครอบคลุมครับนะฮะ ทำไม ไอ้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่ว่าด้วย psychology จึงสำคัญนะครับ ผมก็ ไปคัดเอาคำคมของบรรดา นักเทรดชั้นเซียนครับ แล้วก็ชื่อดังมาบอกให้ท่านได้เห็นภาพนะว่าเขาเห็นตรงกันนะครับ อย่างเช่นคุณวิลเลียมดีการเนี่ย คนนี้ก็เป็นคนที่ ออกแบบ indicator นะครับว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เพราะว่า ความอ่อนแอ ของธรรมชาติมนุษย์ครับเห็นไหมครับว่า มนุษย์มักจะทำสิ่งที่มันซ้ำๆครับทำให้เกิด history repeat itself นะฮะ เจสซี่ก็บอกว่า Wall Street ไม่เคยเปลี่ยน เพราะว่าอะไร แม้ว่ากระเป๋าสตางค์จะเปลี่ยนไปนะ คนโง่เปลี่ยนหน้าไป หุ้นเปลี่ยนชื่อไปหรือ เปลี่ยนมีมีตัวใหม่เข้ามาใช่ไหม แต่ Wall Street ไม่เคยเปลี่ยนครับ เพราะว่า ธรรมชาติมนุษย์ไงฮะ คุณราฟแวงเกอร์บอกว่าเราทุกคน เป็นนักลงทุนที่มีความรอบรู้ แต่ จิตของมนุษย์ไม่มีทางเปลี่ยนไปได้ครับนะฮะ ความรู้ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ มันมีการอัปเดตตลอดเวลาใช่ไหมความรู้ตลาดอะไรก็ตามแต่ว่าจิตใจมนุษย์นั้น ยังคงพัฒนาไปได้น้อยมากครับ เพราะว่า ผมมองนะมันเป็นเหมือนกับ Windows รุ่นเก่าครับที่ยังไม่เคยอัปเกรดเลยนะฮะ คุณฟรานซิสกาเซียพาราเมสบอกว่า ผมไม่คิดว่าบริบทการเทรดจะเปลี่ยนแปลงไปมาก เพราะจิตใจมนุษย์ยังคงเหมือนเดิมฮะนี่เห็นไหมครับ จิมโรเจอร์ว่า พวกเราเป็นมนุษย์ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง แม้เวลาจะผ่านมาเป็นร้อยปีแล้วก็ตาม เราก็ยังถูกชักนำด้วยความกลัวและก็แรงบันดาลใจครับ สุดท้ายก็คุณบาร์ตันบริกส์บอกว่าธรรมชาติมนุษย์และอารมณ์ของของความโลภและความกลัวไม่เคยเปลี่ยนไป เหมือนอารยธรรมมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ โดยรวมคือ ธรรมชาติมนุษย์ไม่เคยเปลี่ยนเลยครับ แม้ว่า เวลาจะผ่านไปแค่ไหน เราก็ ยังคงใช้ชุด mindset เหมือนเดิมฮะ ยิ่งนักเทรดเข้ามาใหม่มากเท่าไหร่ เขายังใช้ mindset แบบตั้งต้นเหมือนเดิม มีแต่นักเทรดสำเร็จเท่านั้น มีแต่นักเทรดที่สำเร็จเท่านั้นที่เขาเข้าใจแล้วก็ปรับ mindset ตัวเองให้ดีขึ้นนะฮะนะครับ คุณต้อง work ประเด็นนี้ฮะ work ส่วนของให้ได้ครับ ใครก็ตามที่ work พัฒนาปรับปรุงในเรื่องของ trading psychology ได้ดี เขาก็มีโอกาสสำเร็จได้นะฮะ นี่เป็นสิ่งที่ผมอยากจะแชร์ อยากเชิญชวนท่านใส่ใจนี้ให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือไอ้เรื่องเนี้ย trading system เนี่ยมันศึกษาก็ได้ครับนะฮะ money management ก็ศึกษา คือมันเป็นเหมือนกับคณิตศาสตร์นะครับ เราจำสูตรแล้วก็เอาไปใช้ในแบบที่มันมันจำแบบนกแก้วนกทองได้ครับ แต่ว่าประเด็นของ psychology เนี่ยต้องเข้าใจครับ ต้องเข้าใจอย่างจริงจังนะฮะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะอะไรครับ คือเราต้องคิดให้ beyond จากความเป็นมนุษย์นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเนี่ย mass ผิดเสมอไงนะฮะ มนุษย์ส่วนใหญ่แล้วนะ คนที่ไม่ให้ความสำคัญกับ trading psychology มักคิดว่าตัวเขาไม่ใช่ปัญหานะครับ จนกระทั่งปัญหาเกิดขึ้นนะ เขาจึงตระหนักรู้ว่า อ๋อ ฉันนี่แหละคือตัวปัญหานะครับนี่ฮะ ธรรมชาติมนุษย์ที่เรียกว่าอคติทางปัญญามีอะไรบ้างครับ ก็จะเป็นเรื่องของ bias ครับ อคติต่างๆนานานี้ ผมคัดจากของฝรั่งมานะครับ มันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะฮะ มีอยู่ เก้า เรื่องนะครับ ผมจะเอาเป็นภาพรวมนะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะขยายย่อยไปทีละเรื่องแล้วกัน ให้ท่านได้เห็นเห็นตัวอย่างมันนะครับ อคติแรกคือว่าเขาเรียกว่า confirmation bias นะครับ เรามักจะหาหรือโฟกัส หรือกระทั่งยอมเชื่อข้อมูลที่สนับสนุนความเชื่อนะครับ information bias คือเรามักจะถูกข้อมูลที่ไม่จำเป็นมาบดบังหรือมาเรียกว่าชักใบให้เรือเสียครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าข่าวสารมากเกินไป เรารับข่าวสารมากเกินไปจนกระทั่งเอาข่าวสารที่ไม่จำเป็นมาทำให้คุณไขว้เขวฮะเนี่ยต่อมาเรื่อง loss aversion ครับ หรือ endowment effect คือว่าธรรมชาติมนุษย์นั้นเกลียดการสูญเสียครับเนี่ยข้อนี้สำคัญข้อนี้เดี๋ยวผมจะขยายความคุณฟังต่อนะครับ incentive cost bias คือว่าเรามีอคติเกี่ยวกับรางวัลล่อใจครับ รางวัลล่อใจมักใช้ได้ดีเสมอครับ ในเกมการตลาดและเกมการเทรดนะฮะ over over simplification tendency คือว่ายิ่งซับซ้อนเรามีความเชื่อว่าอคตินะ อะไรก็ตามที่มันซับซ้อนอะไรก็ตามที่มันดูแบบ เราทำไม่ได้ อะไรก็ตามที่แบบคนปกติทำไม่ได้เนี่ยมักจะ ดูยิ่งใหญ่แล้วก็ดูน่าเชื่อถือเสมอครับ Hindsight bias คือว่า เรามักจะ อ มองอดีตในแง่ของอะไรครับ ถ้าอดีตเป็นประโยชน์นั้น เราเชื่อว่าเราคาดเดาได้ อดีตที่เลวร้ายเราคาดเดาไม่ได้ครับ เราเอาไอ้สิ่งเนี้ย มาบดบังเรียก hindsight F bias นะฮะ บดบังความเป็นกลางในการ วิเคราะห์ ผลงานในอดีตตนครับ bandwagon effect หรือ group think คือว่า มันเป็นสัญชาตญาณหมู่ครับ อะไรก็ตามที่คนทำเยอะๆ มักจะดูดีดูน่าเชื่อถือเสมอครับ เราจะสบายใจ ในการทำสิ่งที่เหมือนชาวบ้านครับเนี่ย เป็นสิ่งที่น่าตลกกันนะครับ ต่อมาเป็น restraint ใช่ไหม bias เรามักจะประเมินตนสูงเกินจริงครับ neglect of probability ครับ เรา ขออภัยอังกฤษผมนะ ผมจะกระเรียงนะ <laughs> คือเรามักมองข้าม หรือมักจะด้อยค่า หรืออาจจะให้ค่า ความน่าจะเป็นของผลลัพธ์ครับ ข้อนี้ผมมองว่าจริงๆ แล้วมันก็เป็นเรื่องปกตินะ คือบางที ผลลัพธ์ออกมามันมันสุ่มอะ่ะ มันอาจจะเป็นอย่างที่เราคาดก็ได้ อาจจะมากเกินที่คาด อาจจะต่ำกว่าที่คาดก็ได้นะ ซึ่งเราไม่มีทางคาดเดาถูกหรอก อันนี้ก็เป็นธรรมชาติเรานะครับ ต่อมา anchoring bias ใช้ข้อมูลในอดีตช่วยตัดสินใจน้อยไปครับ คืออาจจะเป็นว่าเรา ทุกคนนะ เวลาเราถามใครสักคนเนี่ย เราล้วนมีคำตอบในใจแล้วว่า อยากให้เขาตอบแบบนี้นะฮะ เราจึง สนใจราคา การเคลื่อนไหวที่มันใกล้ตัวปัจจุบันมากกว่าภาพใหญ่ของมันนะฮะ นี่เป็นคร่าวๆนะครับที่ผมคัดมานะครับ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวมีเวลาจะขยายความให้ท่านได้ฟัง บางเรื่องแล้วกันที่น่าสนใจ ซึ่งผมมองนะ พวกเนี้ยไอ้เรื่องของ bias อคติเนี่ยนะ มันเป็นต้นตอนะฮะ เป็นต้นตอให้เกิดความทุกข์นะฮะนี่สำคัญนะ ผมว่า ถ้าเราเข้าใจเรื่องของ trading psychology เนี่ยไม่แน่นะครับ อาจจะทำให้เราทุกข์น้อยลงก็ได้ ถ้ามันจะดีแค่ไหนถ้าเราเทรดได้เงินด้วย แล้วเราเข้าใจชีวิตมากขึ้นมีความสุขมากด้วย เราจะเป็นอะไรครับ นักเทรดที่เข้าถึงธรรมนะครับ มีความสุขทั้งสองทั้งสองฝั่งเลยนะ โอ้โห สุดยอดนะครับ นี่เป็นเป้าหมายผมต่อไปนะครับ ดังนั้นก็ ถือว่าเป็นการเริ่มเปิดประเด็นแล้วกัน ให้ท่านเห็นสิ่งที่ผมอยากจะสื่อต่อไป อยากจะนำเสนอคอนเทนต์ต่อไปนะครับ ก็เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ